สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Momentum Talk episode 11 แล้วนะครับ เราเดินทางกัน มาตลอดแล้วก็จะพยายามโพสต์ให้ได้สัปดาห์อย่างน้อยใน1ครั้ง หรือว่าจะ1ถึง3ครั้งก็แล้วแต่เวลานะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของ แนวคิด เครื่องมือที่เรียกว่า Trend Trading with Pullback Zone ของ Rainer Teo นะครับ หรือว่า TO ก็ได้ แต่เขาเป็นคนสิงคโปร์นะ แล้วก็ ลองดู YouTube ของเขาได้ก็น่าสนใจ ก็เป็นแนว Trend Following คล้ายๆผมนะครับ แต่ของผมก็จะ ถนัดทางด้านการเสริมพวกโมเมนตัมเข้าไปใส่ด้วย ก็คือการ ดูเรื่อง Oscillator อะไรด้วย วันนี้จะคุยเรื่องอะไรเอาคอนเซปต์คร่าวๆนะครับ ก็คือ เขาจะใช้2เส้น ในการ ดู พวกเทรนด์ที่เกิดขึ้น ได้แก่เส้น EMA 20 กับ EMA 50 ประมาณนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นเส้น 20 EMA อันนี้ 50 แล้วก็ ราคา พอมันขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาจะหาจังหวะที่ ราคาเนี่ยมันหลุดลงมา อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปสัมผัสกับเส้น 50 แล้วก็ ตรงเนี้ยจะเป็นจุด เข้าของเขา แต่ว่ามันจะมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในนั้นนะครับ เลยเป็นที่มาของตอนเนี้ย ก็ลองดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จากประสบการณ์ เสริมของผมที่ เคยมีประสบการณ์ที่ใช้เครื่องนี้เครื่องมือนี้นะ มันเป็นยังไง แล้วก็คำอธิบาย ว่าโมเมนตัมขึ้นมามันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทรงก็ประมาณเนี้ย ที่สำคัญที่เขาย้ำแล้วย้ำอีกนะ ก็คือระบบเนี้ย มันจะใช้ได้ดีเมื่อ SET Index มัน โอเค หรือว่าดัชนีประเทศนั้นมันโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนิยามด้วย Market Breadth นะ แล้วก็ถ้าตรงนี้มันดีอ่ะ โอกาสที่ สิ่งเนี้ยมันจะใช้ได้มันก็มีก็คือเห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะหาจังหวะซื้อตอนที่ ราคามัน อยู่ระหว่างเส้น 20 กับเส้น 50 อะแถวๆเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ย แบบนี้นะครับ และย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่า เนี่ยรูปดาวตรงเนี้ยคือตลาดมันต้องดีนะ ตลาดต้องดี ทีนี้ก็เป็นคอนเซปต์ที่แนะนำก็จะเป็นชูฮาริคอนเซปต์ก็คือว่า เรามาดูทฤษฎีตั้งต้นเขาก่อนแนวคิดเขาก่อน แล้วพอใช้เรื่อยๆอ่ะค่อยๆปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราไม่ว่าจะเป็น time frame เอ่ยการ เวลาที่สามารถมองจอได้อะไรพวกนี้ แล้วก็แยกตัวออกมานะครับ แล้วก็หยิบเครื่องมือเนี้ยออกมา สร้างแนวทางของตัวเองได้ จะหยิบบางส่วนหยิบทุกส่วนหรือว่าปรับยังไงก็แล้วแต่ โอเคแนะนำตัวเองไวๆนะครับ ผม Supapong ก็เป็น อาชีพจริงๆก็เป็นเทรดเดอร์เนี่ยนะครับ เทรดเลี้ยงชีพตัวเองนะ แล้วก็เป็นนักพัฒนาระบบเทรด แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษมหาลัย สอนเกี่ยวกับตัว Momentum Analysis เนี่ยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวิทยากรหน่วยงานรัฐเอกชนก็ไปบรรยายเรื่อยๆอย่างที่ท่านเห็น เดือนหนึ่งก็ไปอยู่หลายหลายหน่วยงาน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่ชอบก็เป็นนักเขียนนะครับ ทุกครั้งที่เทรดแล้วมันรอดแล้วมันเสถียรเนี่ยที่พอจะเอาองค์ความรู้มา ทำเป็นภาษาไทยได้อะ ก็จะเอามาลงหนังสือ เช่น หุ้นพลิกชีวิตของ C1 หุ้นวิ่งไปให้สุดเทรนของ C1 แล้วก็ เล่มล่าสุด ได้ Hall of Fame นะครับ ก็คือจับจังหวะหุ้นยูเทิร์นอันนี้ของสำนักพิมพ์ Investing Invader อันนี้ประชาสัมพันธ์นะครับ พอดีก็เริ่มมีคนมาปลอมตัวนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ ถ้าของจริงต้องมี Meta Verify เท่านั้นนะครับ ต้องเป็น Supapong ABL Trading Research ที่มี Meta Verify นะครับ episode 11 เนี่ย <coughs> ถ้าในแง่มุมของ Price Momentum Blueprint เนี่ย เซตเนี้ยเป็นวิดีโอด้วยนะครับ ผมทำมาให้แล้ว แล้วท่านก็ดูได้ฟรีตั้งแต่ต้นจนจบอยู่แล้ว ประมาณ 15 ตอน มันอยู่ตรงไหนของ Price Momentum Blueprint มันจะอยู่ตรงนี้ครับ หลังจากที่เขาขึ้นมา ตรงเนี้ยอยู่ประมาณเนี้ยที่เส้น moving average มันจะจัดเรียงกันใช่ไหมครับ แล้วก็ เนี่ยมาซื้อตอนที่มันเด้งเส้น moving average พวกเนี้ย ดังนั้นการ การที่เรามองทั้งโครงสร้างของ price momentum blueprint อ่ะมันก็จะทำให้เราเห็นนะ ว่าแต่ละเครื่องมืออ่ะมันควรจะหยิบจับเอามาใช้จังหวะไหนอะไรยังไง ซึ่งจังหวะของเครื่องมือเนี้ยผมก็จะเขียนในหนังสือหุ้นพลิกชีวิตแล้วก็ หุ้นวิ่งไปให้สุดเทรนด์นะครับ มันเป็นเรื่องของ trend following แต่ไม่ได้เอา เครื่องมือนี้มาใช้ทั้งรุ่นนะ ก็คือมันก็จะมีแง่มุมอื่นๆ ถ้าท่านสนใจเรื่อง trend following ก็ ติดตามหนังสือสองเล่มนี้ได้ครับ อันนี้ก็เป็นคลาสเรียนนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาคุยกัน โอเค เลเนอร์เตียวคือใคร อันนี้เป็นคนสิงคโปร์ครับที่จบที่ลอนดอนนะครับ แล้วก็เคยทำงานเป็น prop trade แล้วตอนนี้เป็นเทรดเดอร์อิสระ แล้วก็เขาก็มี YouTube มีอะไรซึ่ง ผมดูแล้วก็เป็นแนวคล้ายๆผมนะ คล้ายๆผมก็คือว่าเป็นแนว trend following แต่ จะเป็นกราฟ week กราฟ day กราฟ60อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีครบอยู่ละ หนังสือที่เขาเขียนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วบางเล่มก็ฟรีด้วยนะ ท่านลองเข้าไปดูในเว็บไซต์เขานะครับ บางเล่มก็ฟรี แต่ก็อาจจะต้อง ส่งอีเมลอะไรแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ย ลงทะเบียนอีเมลก็ เขาก็เขียนเรื่อง การเทรดสั้นๆ พวกที่เกี่ยวกับ Forex ก็มี แล้วก็เห็นไหมครับว่าส่วนมากจะมีคำว่า trend following อยู่ แล้วก็มีคำว่า trading system อยู่อะไรพวกเนี้ย ก็ลองไปดูได้นะครับ แล้วก็เล่มที่สำคัญเนี่ยก็คือเล่มเนี้ย เทรดแนวโน้มด้วย pullback zone คืออะไรคือเขามองว่าราคามันขึ้น แต่มันไม่มีแบบขึ้นเปี้ยงอย่างนี้หรอกครับ ทุกคนอยากเจอแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ลงมาที่ pullback zone อย่างเงี้ย ก็อยู่ที่ว่าใครจะหา pullback zone นี้เจอ แล้วเข้าเพื่อที่ให้เขา ราคามันขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ซื้อที่ pullback zone แล้วมันลงก็แค่ cut loss ก็แค่นั้น แต่ที่เขาย้ำก็คือว่าตอนนั้นอ่ะเทรนด์มันต้องเกิดแล้วไง เทรนด์มันอาจจะต้องเป็นอย่างเงี้ย ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย20กับ50อ่ะ มันจะต้องขึ้นตีคู่กันแล้วก็มีความชันเฉียงขึ้น โอเคหนังสือที่เขาแนะนำนะครับ <coughs> เห็นไหมอันแรก Michael E. Cowell เนี่ยก็ Trend Following อันนี้ภาษาไทยก็มีนะครับ The Way of Turtle อันนี้ก็มีภาษาไทยนะ Complete Turtle Trader ของ Cowell อันนี้ก็ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองไปเช็คดู แต่ทุกเล่มมีในห้องสมุดมารวย Market Wizard อย่างเงี้ยมีเป็นภาษาไทย ที่ Jack Swagger ไปสัมภาษณ์เทรดเดอร์คนเก่งๆ หลายคนอย่างเงี้ย Trading in the Zone ของ Mark Douglas อันนี้ ไม่แน่ใจ แต่มีในห้องสมุดมารวย แล้วก็ Stan Weinstein อันนี้ก็เป็น เรียกว่า stage เป็น ใช้ SMA 30 week อะไรอย่างเงี้ย เพื่อดู stage ต่างๆของหุ้น นี่นะครับก็ เราเวลาเราอยากรู้จักใครอ่ะ เราดูหนังสือที่เขาชอบเขาอ่านอะไรเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าอ๋อคนนี้ถ้าอ่านเล่มแนวเนี้ยก็คือ Trend following แบบมีระบบแนวคิดแน่นอน แนวนี้ครับ เขาก็ชอบ พูดนะว่าเนี่ยระบบ pullback อ่ะมันมีเอชทางสถิติที่พิสูจน์แล้วว่าเอาชนะตลาดในระยะยาวได้นะครับ อันนี้อดัมกริมส์พูดแล้วก็ เลเนอร์เตียวก็อ้างถึงสิ่งนี้บ่อยๆ เพราะว่า Trend following ถ้าเอาจริงๆ มันก็สามารถชนะตลาดในระยะยาวได้อยู่แล้วนะครับ ในการ run trend ต่างๆ อย่างที่เราเห็น ถ้าอยากเห็นพวก ผลต่างๆอ่ะ ก็แนะนำเล่มนี้นะครับ Trend following อ่ะ จะมีท้ายๆเล่มอะครับ เล่มเนี้ย ว่า follow trend อะไรยังไง แล้วผลออกมาเป็นยังไง ในระยะยาว โอเค รายละเอียดที่ควรรู้ก่อนใช้ระบบนี้นะครับ ก็คือ ระบบเนี้ยจะทำได้ดีกับตลาดที่มีแนวโน้มเท่านั้นนะครับ ผมย้ำนะครับ เนี่ย ถ้าตลาด sideway ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทั่วไปของจุดอ่อนของ Trend following นะ ว่ามันไม่สามารถใช้ในตลาด sideway ได้ มันเหมือนรถสปอร์ตที่ต้องขับในถนนดีๆ ก็คือใช้ในตลาดที่มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าเอาไปใช้ในตลาด sideway มันก็ไม่ต่างอะไรจากเอารถสปอร์ตไปขับในถนน four lane นะครับ มันวิ่งไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเขาก็มีการเช็คง่ายๆนะครับ ว่ามันมีแนวโน้มหรือไม่ก็ใช้ EMA 20 กับ EMA 50 เนี่ยแหละ นี่นะครับเขาใช้ EMA นะครับ ใช้ EMA เนี่ยแล้วก็มี High ใหม่ Higher Low ต่อเนื่องเนี่ยมี High ใหม่อย่างเงี้ย แล้วก็ลงมาแล้วก็ Higher Low เนี่ย Higher Low นี่ครับ อันนี้ก็ Higher Low อย่างเงี้ยเขาก็จะเช็คว่ามีแนวโน้มไหม แต่ว่าถ้าของผมนะครับ ผมจะดูว่าตลาดมีแนวโน้มไหม เดี๋ยวขอ เอาอีกเครื่องมือหนึ่งแล้วกัน อย่างเช่นตัวเนี้ยผมชอบใช้ Market Breadth นะ ผมชอบใช้ Market Breadth ตัวนี้ แต่บางท่านก็อาจจะเป็นเอา Set Index ที่ อยู่เหนือเส้น SMA 200 ก็ได้ อย่างเงี้ย ถ้าม่วงเนี่ยเป็น Set Index ใช่ไหมครับ อันเนี้ยก็ อยู่เหนือเส้น 200 ก็ถือว่าเป็นตลาดที่มีแนวโน้มขาขึ้นแหละ อันนี้ เอา quote เข้ามา requote อีกทีนะครับ ว่าระบบเนี่ยมันทำงานได้ดีในตลาดที่มีแนวโน้มนะครับ เป็นขาขึ้น ของผมจะนิยามผ่าน Market Breadth แล้วกัน สำหรับท่านที่เราเพิ่งเจอกันนะครับ นี่นะ 6686เนี่ย 686เนี่ย หน่วยเป็นตัว มันจะเป็น หุ้นที่ราคาเนี่ยครับ มากกว่าเส้น MA 20 อันนี้ก็หน่วยเป็นตัวนะครับ แล้วก็237 237เนี่ย หน่วยก็เป็นตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ ราคาเนี่ยน้อยกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 20 ดังนั้น 237 กับ 676 เนี่ย รวมกันอ่ะ มันก็จะได้ประมาณ 900 กว่าๆนี่แหละ มันก็จะเป็นการรวมกันของ หุ้นที่อยู่ใน MAI กับ Set Index นั่นเอง ท่านก็จะเห็นนะครับว่า อันเนี้ยเขียวมันอยู่เหนือแดง ก็คือเป็นตลาดขาขึ้นแบบเนี้ย ตลาดขาขึ้นเห็นไหมครับว่าเซ็ตมันก็ขึ้น อย่างเงี้ย แต่ถ้าตลาดขาลงเนี่ยท่านดูแดงอยู่เหนือเขียวอย่างเงี้ยก็คือหุ้นหมี หุ้นกระทิงอ่ะขอโทษครับหุ้นกระทิงอ่ะ มันน้อยกว่าหุ้นหมีหรือว่า ถ้าแดงนี่ก็คือ หุ้นหมีนี่นะครับ จำนวนแล้วกันนะ จำนวนหุ้นหมี มากกว่าจำนวนหุ้นกระทิง มันก็ส่งผลให้อะไรก็คือเซ็ตร่วงนั่นเอง นี่ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย จำนวนหุ้นหมีมากกว่าหุ้นกระทิงเห็นไหม ก็ไหลลงมาเนี่ย ก็เป็นการนิยามแล้วกันนะครับว่า ตัวระบบของ เส้น 20 กับ 50 อ่ะมันควรจะใช้ตอนไหนนะครับก็คือตอนที่ เซตมันดีนั่นเองนะเซตมันดี แต่การนิยามว่าเซตดีอ่ะก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่ส่วนตัวผมใช้ Market Breadth นี่แหละ ดังนั้นตอนเนี้ย ก็ใช้ได้ ตอนเนี้ยก็ใช้ได้ ประมาณนี้ แต่ตอนที่ใช้ไม่ได้คืออะไรครับ ที่เหนื่อยเหนื่อยที่จะใช้นะก็คือตอนเนี้ย เนี่ยไม่ได้ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ กฎการเข้าเทรดนะครับ เดี๋ยวผมขอไปไวๆเลยนะ อันนี้เป็นตัวนิยามขาขึ้นนะครับ นิยามขาขึ้น นี่นะ ก็คือ หนึ่งอันดับหนึ่ง ตลาดต้องดีใช่ไหมครับ ก็ดูแถวเนี้ย เนี่ย แล้วก็เส้น EMA 20 กับ EMA 50 มันจัดเรียงกันแบบนี้นะ แต่อันเนี้ยเราใช้ MA เฉยๆนะครับ ก็เอามาเป็นตัวอย่าง แต่ท่านก็ลองใช้ EMA ก็ได้ แล้วก็ เมื่อไหร่ที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะ อยู่ตรงกลาง ไม่ใช่ตรงกลาง อยู่ ใน เส้น EMA 20 กับ 50 อ่ะ เส้นช่องว่างเนี่ย เราจะเรียกว่า pullback zone ของเตียว นี่นะครับ ประมาณเนี้ย จุดซื้อเขาก็จะ อยู่ประมาณเนี้ย แบบเนี้ย และที่สำคัญคืออะไร ระบบเนี่ยจะทำงานได้ดีในตลาดที่มีแนวโน้ม เป็นขาขึ้นเท่านั้นก็คือเนี่ย ตรงเนี้ยที่ Market Breadth มันโอเค เขียวอยู่บนแดง พูดง่ายๆก็คือว่าหุ้นอะเวลามันไปอะครับ แล้วมันมาเจอกับ อะไรที่เป็นเส้นแนวโน้มขาขึ้นอะ แล้วมีความชันขึ้นอะ ถ้ามันยังไม่หลุด 50 อะโอกาสเด้งอะมันจะมี แล้วประสานกับ ตลาดที่ดีด้วย อันเนี้ยผมย้ำนะครับสำคัญมากๆ อันเนี้ยจะเป็นลมหอบหุ้นต่างๆ ให้ เวลาอย่างเงี้ยมาเจอแบบเนี้ย โอกาสไปมันก็มี ต่อมา เห็นไหมครับ หาตลาดดีก่อนนะ หาตลาดที่ดีก่อน เนี่ย ไปมากไปน้อยอีกเรื่องนึงนะ อย่างเงี้ย แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้สามารถแบบ พอจะหอบขึ้นไปได้ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ หาตลาดที่ดีก่อนนะ หาตลาดที่ดีก่อน เนี่ย แล้วหาโซน หาเรียกว่า pullback zone นะ ที่มันเป็นช่องที่อยู่ในระหว่าง EMA 20 25 เนี่ยแหละ ตามแนวคิดของเตียวเนี่ย เมื่อไหร่ที่ อยู่ข้างใต้เนี่ย หรือว่าลงมาแตะ เขาก็จะเริ่ม หาจุด price pattern ต่างๆ หา candlestick ต่างๆ อย่างเงี้ย ก็ลองไปดู อันนี้อีกอันหนึ่ง เนี่ยหา นี่นะครับ หาตลาดที่มีแนวโน้มก่อน อันนี้คือเซตไทยมันดีไง แต่ถ้า เซตไทยไม่ดีท่านก็ลองไปหาตลาดประเทศอื่นๆดู แล้วก็ ตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าเป็น pullback zone ของเตียวเขา เนี่ยลองหาดู ประมาณนี้ครับ มันก็จะขึ้นไปเนาะ แล้วก็ไซด์เวย์ แล้วก็ EMA 50 อ่ะ มันจะขึ้นไปรับ เนี่ย แล้วก็ดีดเปี้ยงขึ้นมา อันนี้ก็ <coughs> ประมาณนี้ เนี่ย เอาหาตลาด หาดัชนีที่โอเคก่อนนะครับ ดัชนีประเทศนั้นต้องโอเคก่อน อันนี้เรามองผ่าน Market Breadth เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่ที่มันเด้ง ลงมาแตะเส้น 50 อ่ะ ที่มันเกิดขึ้นในช่องว่างอย่างเงี้ย อันเนี้ยจะเป็น จุดเข้าของเขา เนี่ย แต่ถ้าเมื่อไหร่หลุดเป็นไงครับ มันก็กลายเป็นหุ้นที่หลุดเส้น SMA 50 ไง เขาก็ มันก็จะตายอัตโนมัติของมันอยู่แล้วนะครับ สำหรับหุ้นที่หลุดเส้น SMA 50 แต่ที่สำคัญก็คือตลาดเนี่ยต้องดีก่อนนะครับ ต้องโอเคก่อน โอเค การบริหารความเสี่ยงอันนี้เขาไม่ให้เจ็บเกิน 1% ของพอร์ตนะครับ ที่จะเสียทุกครั้ง แล้วเขาก็แบ่งเป็นแนวโน้มด้วยนะ ถ้าแนวโน้มแข็งแกร่งเนี่ยก็คือมันจะไม่หลุด EMA 20 มันจะเลี้ยงตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อันนี้เขาก็ใช้ EMA 50 แล้วก็อันนี้เขาก็ใช้ EMA 200 เนี่ย มันก็เป็นค่ายอดฮิตเห็นไหม ที่มี นี่นะครับ 20 50 200 อะไรก็ว่ากันไป ความเข้าใจผิด ที่พบบ่อยก็คือเข้าใจว่าตอนย่อต้องย่อลึกเสมอ จะต้องย่อลงมาที่ 50 เสมอไม่ใช่นะครับ บางทีมันย่อที่ 20 มันไปต่อก็มี แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือว่า คิดว่า pullback อ่ะมันต้องเป็นแนวนอนเท่านั้นใช่ไหม ก็คืออย่างเช่นอย่างเงี้ย ทะลุขึ้นมา10บาท นี่นะครับ เดี๋ยวคิดว่ามันจะลงมาแตะที่10บาทเสมอไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ บางทีมันบินต่อนะมันบินต่ออย่างนี้ มันไม่ลงมาแตะที่10นะครับทั้งนั้นที่ทะลุ10นะ มันจะขึ้นไปพร้อมกับมีเส้นค่าเฉลี่ย ขึ้นไปรองรับตัวมัน แบบนี้ก็ได้ ดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องเป็นแนวต้านแบบแนวนอนเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แนวต้านแบบ static นะการเคลื่อนที่แบบ static ที่เป็นแบบ10บาทไปตลอดกาลอย่างเงี้ยไม่ใช่ อันนี้ก็สำคัญนะครับว่าอย่าเข้าอย่าเทรดเร็วเกินไปนะครับถ้ายังไม่มีสัญญาณกับตัวนะ เป็นงี้ บางที ราคา ขึ้นไปเสร็จลงมาอย่างเงี้ยยัง บางทีแตะปุ๊บเข้าเลยก็ไม่ใช่นะ เห็นไหมครับเขาจะดู bullish candle pattern ต่างๆที่มีอยู่ 5-7 อัน ท่านก็ลองไปดูวิดีโอเก่าๆผมได้นะครับว่า bullish candle มันเป็นยังไง แล้วเขาค่อยเข้าใน ละแวกแนบนี้นะอันนี้เส้น50อันนี้เส้น20ข้อนี้ก็คือ แตะแล้วอย่าเพิ่งเข้านั่นเองท่านต้องไปหาพวก bullish candle มาช่วยหรือว่า break trend line ย่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันลงมาแล้ว มันซอยตัวเองเป็น พวก rectangle ต่างๆอย่างเงี้ย แล้วเข้าอย่างนี้ก็มี ข้อนี้ดังนั้นข้อนี้ก็สำคัญนะครับ สรุปนะครับไม่ใช่แค่แตะแล้วเข้านะครับ ต้องดู1 bullish pattern bullish candle หรือว่า2พวก trend line ต่างๆด้วยนะครับ โอเค อันนี้อีกหนึ่งความเข้าใจผิดก็คือดันไปใช้ระบบนี้ไปเทรดในตลาดที่ไม่ใช่ trend market อันนี้ น่ากลัวมากนะครับไม่ใช่นะ ท่านก็ต้องนิยามดัชนีตลาดหุ้น ให้ได้ก่อนนะครับ นิยาม ดัชนี ตลาดที่ หุ้นสามัญนั้นสังกัดอยู่ให้ได้นะ ว่าดัชนี มันเป็นขาขึ้นไหม พูดง่ายๆว่าจะเทรดหุ้นไทยเนี่ย ดูก่อนว่า SET Index มันเป็นขาขึ้นไหมนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญ เพราะว่า trend following เนี่ยมันเหมาะกับตลาดประเทศใดๆก็ตามที่เป็นขาขึ้นเท่านั้นนะครับ ส่วนตลาดประเทศใดๆที่เป็น sideway ก็ไม่ค่อยเข้า ยกเว้นเป็น trend following ที่เก่งมากๆนะ คือหาเพชรในตมเจออะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันก็จะมีหุ้นที่เป็นขาขึ้นอยู่ ที่ตัวมันเป็นขาขึ้นอยู่ ในขณะที่ดัชนีประเทศมันอะ sideway อย่างเงี้ย ก็คือต้องเรียกว่าต้องเป็นเซียนระดับหนึ่งเลยอะ ที่หาหุ้นพวกนี้เจอนะ เหมือนถ้าให้นิยามเหมือนกับอะไรเหมือนคนหาเมล็ดพันธุ์ข้าวนะ ที่ปลูกในทะเลทรายเจอ ทั้งนั้นที่เมล็ดพันธุ์อื่นๆอีก ทั้งที่ อีก 80% น่ะ ตายนะครับตาย ก็ถือว่าต้องใช้ฝีมือระดับหนึ่งเลยนะครับ มันก็จะเป็น Technical Analysis Momentum Analysis ที่ Advanced ขึ้นไปอีก แล้วเครื่องมือพวกนี้คือต้องโค้ดเอานะครับ อันนี้เขาก็บอกว่า หลีกเลี่ยงว่าเป้าราคามันอยู่ตรงไหนเนาะ อันนี้เป็นสไตล์เขานะ ก็คือเขาไม่ได้เซตว่า เฮ้ย ถ้าขึ้นไปตรงนี้จะขายไม่ใช่นะครับ เขาเป็นสไตล์ที่ มันจะขึ้นก็ขึ้นไปสิ ตราบใดที่มันยังไม่หลุดเส้น trailing ต่างๆลงมา ก็ปล่อยมันไป จนกว่า ราคาจะหลุดลงมา อย่างเงี้ย ค่อยขาย อันนี้ก็สไตล์คล้ายๆกับผมนะครับ เวลามีคนถามผมว่าหุ้นตัวเนี้ยจะเอาไปขายเท่าไหร่เนี่ยผมตอบไม่ได้นะ มันจะขึ้นก็ปล่อยมันขึ้นไปนะครับ จนกว่ามันจะหลุด trailing อะไรสักอย่างลงมาแล้วค่อยขายนะ แต่บางสายก็จะมีจริงๆว่าจะต้องเอาไปขายที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น บางทีเขาซื้อด้วย rectangle อย่างเงี้ย พอมันพุ่งไปอ่ะเขาก็จะเอาไปขายที่ ส่วนสูงอย่างเงี้ย มันก็เป็นแนวหนึ่งของสาย breakout อย่างเงี้ย แต่ว่า เทรนเนอร์เตียว กับผมอะคิดคล้ายๆกันก็คือไม่รู้ครับว่ามันจะขึ้นถึงไหนเนอะ ไม่รู้ เนี่ยทะลุขึ้นมาไม่รู้ แต่ว่า มันจะมีเส้น trailing ต่างๆอะที่ดีไซน์ไว้อะแล้วก็ มันก็จะไปเรื่อยๆพร้อมกับราคาไงครับ แล้วเมื่อไหร่ที่ราคาหลุด trailing เนี่ยก็ค่อยๆ ค่อยๆทยอยออก เนี่ยก็เป็นจุดเดียวกัน อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะครับ โอเค ยังไงฝาก สไลด์สุดท้ายแล้ว ยังไงฝากเรื่องของ ตัวคลาสนะครับคลาสเราเปิดมา10 ปีแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ ABL Trading Research โดยเฉพาะคลาส stream อันเนี้ยคนเรียนแล้วก็รอดกันเยอะ แล้วเราก็ไม่ได้เรียนออนไลน์ แล้วจบนะครับ ก็เป็นการดูวิดีโอนี่แหละ แต่ว่า จริง ๆ มันเป็นแค่การดูเพื่อ มา discuss กัน อันเนี้ยสำคัญกว่า ท่านก็ลองเข้าที่ abltradingresearch.com นะครับ พอกดเข้าไปเนี่ย ลองคลิกดูตรงเนี้ยคลาสมือโปร Smart Trend Following เนี่ย ลองกดเข้าไป แล้วก็ข้างในก็จะมีเรื่องของเนื้อหา แล้วก็มี ตัว รีวิวอยู่นะครับ เนี่ย ยังไงก็ลองเข้าไปดูกันได้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ยังไงถ้าใครตามไม่ทันก็ลองย้อนไปดูได้ว่าวันนี้เราคุยอะไรกัน จริงๆมันไม่ได้ใช้แค่เส้น 20 กับ 50 นะ ก็คือเล่ามา มันมีอะไร ที่ลึกกว่านั้นมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ